สวัสดีครับผมครูเทนะครับวันนี้เรามาพบอันที่สนามฟุตบอล หมู่บ้านชลดาวันนี้เรามีการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีมชลดา FC กับ Dreamteam อดีตทีมชาติไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศแล้วก็สัมภาษณ์เหล่านักเตะของแต่ละทีมกันนะครับตามผมมาเลยครับ ครับแต่ด้านหลังผมตอนนี้นะครับก็คืออาจารย์ของทีมชลดา FC นะครับซึ่งตอนนี้นักกีฬาเนี่ยเขาได้นั่งพักเพื่อเตรียมตัวรอแข่งกันอยู่ เราจะมาลองสัมภาษณ์ความรู้สึกของนักกีฬานะครับก่อนที่จะลงแข่งว่าเขารู้สึกไงกับการแข่งขันครั้งนี้กันนะครับเชิญครับตามมาเลยครับ
เฮ้ยโอ้จานเบียร์มีสัมภาษณ์ด้วยเหรอ
อ่า อันนี้นะครับ เป็นนักกีฬาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นว่านู่นว่า
ต้อง ถามถามอันนี้ก่อนอดีตอันนี้กองหน้ากองหน้าของเราอันนี้ยังไม่ได้ลง
นำเสนอนำ
เป็นกองหน้าที่มีสถิติการยิงประตูสูงสุดนะครับคือพระวัดเป็นระยะทางความเร็วไม่ได้ต้องวัดเป็นเมตรครับสูงที่สุดนะครับสัมภาษณ์พี่เอกกันครับพี่เอกครับ
ต้องดูประตูด้วยว่าประตูเนี่ยอายุเท่าไหร่
ครับครับจานเบียร์
ใช่ประตูด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ประตูข้างเรานะประตูข้างเขาที่ยิงเข้าอายุเท่าไหร่ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
พี่เอกทำไมวันนี้พี่เอกไม่ลงเล่นครับพี่เอก
อ๋อยังบาดเจ็บครับคาดว่าไม่อีกนานเลยครับคงไม่ได้เล่นแล้วครับปีนี้ครับ
โอ้เสียดายจังเลย
บาดเจ็บครับครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับบาดเจ็บดาวยิงของเราบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวต่อไปครับต่อไปครับผู้กองตาครับอ่าความรู้สึกวันนี้คิดว่าจะเราจะชนะไหมครับ
ดูแล้วถ้าจะ ไม่ชนะเพราะขาดศูนย์หน้าครับ
อืมศูนย์หน้า
ขาดศูนย์หน้าตัวเก่งไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ อยากให้กลับมาไวๆครับ
ครับผม
น้องๆเรียกร้อง
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ด้านในต่อครับด้านในครับอ่ามาผมมาครับ อันนี้เป็นอ่า ตัวยืนของเราที่ยืนเล่นที่นี่มานานมากนะครับเป็นกำลังสำคัญของทีมเรานะครับที่คอยพัฒนาปรับปรุงสนามของเราให้ให้มีศักยภาพเป็นคนที่คอยประสานงานเรื่องต่างๆ นะทั้งเล่นทั้งประสานงานทุกอย่างหมดเลยนะก็ต้องให้เครดิตน้องต้าเขานะครับ เดี๋ยวมาคุยกับน้องต้าหน่อยนะครับ วันนี้น้องต้าคิดว่าจะเล่นตำแหน่งอะไรครับวันนี้ที่
ศูนย์หน้าครับ
ศูนย์หน้าครับ
วันนี้แทนแทนพี่เอกครับผม
แทนพี่เอกนะครับ
ใช่ครับเขาเจ็บยาวน่าจะดูทรงกลับมาเล่นไม่ได้แล้วครับผม
โอ้ยเสียดายเล่นเต็มที่เราเซฟสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผม
อาจารย์สวัสดีครับ ครับผมนี่ก็อีกคนนึงนี่เรื่องความดุดันต้องยกให้อาจารย์ตอยเขานะครับวันนี้คิดว่าจะตำแหน่งไหนครับ
อ่ะไม่รู้แล้วแต่ลง
เป็นตัวอัต utility อรรถประโยชน์นะอ่าเป็นกับฟิลิปโคคูในทุกตำแหน่งที่จะจัดลงไปนะครับช่วงนี้สบายดีครับ
สบายดีสบาย
ครับผม
ไม่ได้มาเลย
ครับช่วงนี้ว่างก็เลยมาทำสกู๊ปข่าวหน่อยช่วยๆกันครับ
ครับวันนี้ชนะชนะ
อ่าแน่นอนครับโอเคครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ และด้านข้างผมก็เป็นที่พักนักกีฬาของทีม Dreamteam นะครับ ซึ่งเป็นทีมที่มาเยือนในชลดา FC ในครั้งนี้นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์นักเตะของทีม Dreamteam กันว่าเขามีความรู้สึกไงกับการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เชิญครับ สวัสดีครับ ครับผมจากชลดา FC นะครับ จะขอสัมภาษณ์นะครับว่าเอ่อพี่มาที่เนี่ยกี่ครั้งแล้วครับ
สองสามครั้งแล้วครับ
ครับผม
ครับ
เอ่อที่มาแต่ละครั้งเนี่ยพี่ประทับใจอะไรของสนามชลดาบ้างครับ
อ๋อนักกีฬาเล่นกันแบบเป็นมิตรภาพดีครับแล้วก็บรรยากาศรอบข้างก็โอเคครับร่มรื่นดีครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วก็คิดว่าวันเนี้ยจะชนะไหมครับ
โอ้ มากระชับมิตรมากกว่าครับผลตรงนั้นไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่
ครับผม ครับผม
ครับครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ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 
ต้องมีมารยาทเราเป็นเจ้าบ้าน นะเล่นให้สนุกไม่เน้นสกอร์ กีฬาออกกำลังให้เป็นหลักนะ สนุกสนานครับผม แค่นี้แหละครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคน
ครับผมครับยินดีครับยินดีต้อนรับครับพี่ครับ
เดี๋ยวเอาเอาเอาข้าวของไปไว้
มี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 แฟนนั่งนั่งเฝ้าตรงนั้นอยู่
ครับ ตอนนี้นะครับเกมการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมเกมในสนามกันนะครับ ว่าวันนี้ทีมใดจะเป็นผู้คว้าชัยในวันนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นแมตช์กระชับมิตร แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ลดลาวาศอกซึ่งกันและกัน ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่างานนี้ไม่มีทางแพ้แน่นอนนะครับ ดูกันครับว่าเป็นยังไงต่อ ตอนนี้นะครับยังไม่หมดครึ่งแรกแต่ว่าตอนนี้ฝั่ง Dreamteam เนี่ยนำทีมชลดา FC อยู่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยครับเป็นพัฒนาการของสนามชลดา FC ที่มีแต่จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับ มีทีมต่างๆเข้ามาขอแข่งกระชับมิตรด้วยตลอดเวลานะครับ ถึงแม้วันนี้เราจะไม่อยู่จนจบแมตช์นะครับ แต่เราก็จะรู้นะครับได้เห็นศักยภาพของนักฟุตบอลนักกีฬาทุกคนว่าเรามีสปิริตมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ